มันเป็นรถที่ถูกสร้างมาเพื่อดันด่าเฟอร์รารี่ขยี้แลมโบ ออกแบบดีไซน์ได้อย่างสวยและยำใจ ขับขี่ไปไหนมาไหนมีแต่คนมอง ด้วยช่วงล่างที่โหลดเตี้ยแปะพร้อมสัมผัสทุกพื้นผิวถนน มีคู่ปรับตัวฉกาจเป็นลูกระนาดเรื่องขุมพลังของเครื่องยนต์นี่ไม่ต้องพูดถึง ดูดอัดระเบิดคาย เบิ้ลตัดสับระเบิด ลดแรงจอดอู่ลดกู้จอดพัง ภายในดีไซน์หรูหราหมาเห่า แต่เมื่อไหร่เธอเหงาเบาะซ้ายละว่าคนนั่งข้างยังไม่มี แอร์เย็นเพลงเพราะพับเบาะได้ ไว้เจอกันครับเธอ
สวัสดีค่ะ พบกับเล็กนะคะ ในช่อง โตโยต้า บายพาส นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เล็กก็ต้องกล่าวคำว่า ขอแสดงความยินดีนะคะ กับรถใหม่ป้ายแดงของคุณลูกค้านะคะ อยู่จังหวัดตากนะคะอำเภอพบพระ ตำบลพบพระอำเภอแม่สอดนะคะแล้วเล็กก็ขออนุญาตคุณลูกค้านะคะ รีวิวรถคันนี้นะคะ ว่าแต่งแบบไหนกันบ้างอุ้ยชน สำหรับรถคันนี้นะคะจะเป็น Fortuner นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 รุ่น Legender นะคะ แล้วเราได้ทำการแปลงชุดแต่งแบบ GR Sport นะคะ เราก็แต่งจัดเต็มจัดทรงให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเล็กพาชมรอบคันด้านนี้เลยค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ เดิมนะคะ หน้าเขาจะเป็นหน้าแบบ Legender นะคะ เราก็ได้ทำการแปลงหน้านะคะ ให้เป็นแบบ GR Sport นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับการทำให้รถเนี่ยมันดูดุมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยการ ใส่เขี้ยวไฟตัดหมอกนะคะ ให้เป็นสีดำแล้วก็ช่องดักลมด้านหน้านะคะ ก็เป็นสีดำด้วย เป็นยังไงคะ ดูหล่อดูดุถูกใจลูกค้าท่านไหนกันบ้าง เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะ สำหรับข้างนะคะ เราทำการจัดทรงนะคะ โดยการใส่โช้ค Profender นะคะ แล้วก็มีการโหลดให้ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ เปลี่ยนล้อแม็กเดิมจากแม็ก Legender ขนาด 20 นิ้วนะคะ เป็นแม็กของ Oasis นะคะลาย American Style นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยางโตโยนะคะ ที่เป็นยางแบบทางเรียบนะคะ แล้วก็มีการทำสีคิ้วซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ จัดทรงให้สวยเลย เดี๋ยวลองซูมดูในเรื่องของตัวโช้คสปริงโหลดด้านหน้ากันบ้าง เดี๋ยวตากล้องมองเห็นไหมคะเห็นแล้วนะคะProfender นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะรถนะคะได้มีการเปลี่ยนมือจับประตูนะคะ จากสีโครเมียมนะคะ ก็เป็นสีดำเงาด้วย นะคะ เป็นยังไงคะดูดุดูหล่อดูตัดกันมากเลย มาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้างนะคะไปเร็วๆกันเลยค่ะ ด้านท้ายเราก็ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะเรามีการแปลงชิ้นงานนะคะตัว กับด้านท้ายนะคะเป็นแบบ GR Sport ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เราแอบติด โลโก้ GR Sport ไปด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ชุดโชคด้านล่างกันบ้างนะคะเดี๋ยวตามกล้องมากล้องอะค่ะตามเล็กมา จะมองเห็นไหมเนาะเอาข้างไหนดีคะข้างนี้แล้วกัน ข้างนี้นะคะเนี่ยค่ะเรามีการใส่เรื่องของตัวโชคให้เรียบร้อยนะคะพูดง่ายๆว่า จัดทรงแต่งครบ จบออกจากศูนย์นะคะเผื่อคุณลูกค้าท่านไหนนะคะอยากแต่งแบบนี้อยากได้สไตล์นี้ก็ทักมาคุยกับเล็กได้ เป็นยังไงกันบ้างคะสวยถูกใจคุณลูกค้าท่านไหนกันบ้างนะคะอย่างที่บอกว่าอยากแต่งจัดทรง ครบจบจากศูนย์ก็ทักมาคุยกับเล็กได้นะคะว่าเราอยากแต่งแบบไหนอยากเปลี่ยนล้อยังไงนะคะแล้วก็อย่างที่กล้าการันตีไปในทุกๆคลิปเลยนะคะก็คือทางโชว์รูมของเรานะคะจะเป็นที่เดียวทั่วประเทศนะคะที่รับแปลงชิ้นงานแท้ออกจากศูนย์นะคะโดยช่างผู้ชำนาญการแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งทุกชิ้นเรามีการรับประกันให้นะคะตรงนี้ลูกค้าคลายความกังวลได้เลยถ้ายังไงก่อนจบ EP นี้ไปนะคะเล็กฝากคุณลูกค้านะคะติดตามช่อง โตโยต้า บายพาส ของเล็กด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนไปเตรียมรถส่งมอบตำบลพบพระอำเภอแม่สอดจังหวัดตากก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ